ครับ ลำดับพิธีนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับซึ่งกำหนดการที่ทาง กราบนิมนต์ประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาในพระ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
สมาธิยามิ
อทินนาทานานิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะเก เต กายุโกภวะตุสัพพมังคลังราคัน
ของเราก็เป็นสิ่งในช่วงเช้านะครับในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี้ครับผมได้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ต้อยนะครับพุทธิชัยเพชรสุวรรณนะครับนักศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษนะครับได้กล่าวรายละเอียดถึงกิจกรรมครับเรียนเชิญท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ขออนุโมทนาสาธุ อันได้พึงที่เห็นแล้วเย็นใจ ซึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงนั้น จะไปควบคู่กับกิจกรรม มีโอกาสเยือนเมืองสงขลาในวันนี้ เวลานี้ คือกิจกรรมที่ชาวสงขลาทั้งปวง นำโดยพ่อเมืองสงขลาเป็นเจ้าภาพหลัก ในการตระเตรียมเรื่องของสถานที่ วัฒนธรรมไทย และบ่อเกิดของวัฒนธรรมไทยนั้นคือวัฒนธรรมพุทธ ซึ่งวัฒนธรรมพุทธนั้น สิ่งสำคัญก็คือการทำบุญตักบาตรรับศีลรับพร ตามไหน ชาร้อนของโกจ่างนั้น รสชาติ ดั้งเดิมเตรียม น้ำชากาแฟ ปลาท่องโกเล็กๆกรอบอร่อย ทอดโดยไม่ใช้น้ำมันซ้ำไทยครับ วันนี้เรามีลูกๆจาก เพราะแกไปบอกภาษาอังกฤษ เนี่ย จริงๆแล้วท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ ก็จะสนับสนุน ให้นักศึกษา ของวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นี้ไปให้บริการ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าภาพที่ปรากฏในวันนี้คงจะต้องเป็น หน้าที่ของพี่น้องสื่อมวลชนที่ช่วยกัน
จะเดินข้ามไปมั่งอะไร
ประโคมโหมเรื่องเพื่อบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในวันนี้ให้สาธารณชนได้รับทราบ จะมีความหลากหลายประการใด ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากว่ามีข้อมูลเข้ามาทำให้การกระจายเสียงนั้นหยุดไปชั่วครู่จอ รายการที่ราบคาบข่าวนั้นโดยทั่วไปแล้ว ในวันนี้ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT HD สงขลา สทท 11 ในห้องส่ง ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ที่หาดใหญ่ วันนี้สัญจรมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้มีเกียรติอันเป็นตัวแทนของแต่ละหน่วยงานนั้นกำลังบันทึกภาพ สักครู่หนึ่งก็จะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับว่าภาพประทับใจภาพสำคัญในวันนี้ จัดมาเป็นชุดนะครับ นะฮะ ผมทราบข่าวมาวงในนะครับ ขออนุญาตละลาบละล้วงนิดหนึ่งนะครับว่าท่านผู้